สวัสดีครับ พบกับผมถาวรศรีเสนพิลานะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นหนังสือสายเกี่ยวกับ DevOps นะครับ DevOps คือ Dev Operation นั่นแหละ ก็มีเล่มหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าในตลาดมีกี่เล่ม ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมไปสอยมาเล่มหนึ่งซื้อมาให้ทีมงานอ่าน แล้วผมก็ดูละ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิวคร่าวๆนะ ผมไม่ได้รีวิวเจาะลึก เพราะว่าต้องยอมรับว่านี่ ยังอ่านไม่จบนะครับ หนามาก นี่เล่มนี้นะครับ ปกสีม่วงๆนะครับ ปกสีม่วง ราคานะครับ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ฟังดีๆนะครับ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ถ้าบางคนอาจจะไปเห็นใน Shopee Lazada ห้าร้อย กว่า สี่ร้อย อาจจะมีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าราคาแต่ละร้านขายเท่าไหร่ ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน ซี เอ็ด นะครับ ซี เอ็ด โดยตรงเลย ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ขนาดก็นี่ครับ กระทัดรัดไม่ได้ใหญ่เกิน แล้วก็ไม่เล็กเกินไป ข้างในเป็นสีล้วนๆ ส่วนมากเป็นสีนะ เป็นสี สีนะครับ สี เดี๋ยวจะว่าไม่ใช่สี เดี๋ยวหาก่อน ส่วนมากก็จะเป็นสีนะครับ เออ กระดาษนี่ก็ดีอยู่นะ นะครับ ไม่บางเกิน แต่ก็ไม่หนาเกิน พอดีพอดี หยาบนิดนึง ครับ ลื่นมือดี ตัวหนังสือเล็ก พอดีสายตา ทีนี้ก็มาเรื่องเนื้อหากัน เรื่องเนื้อหานี่มีค่อนข้างเยอะมากนะครับ ลองไปดูสารบัญ จะมีตั้งแต่เรื่องของ Git ทำ Version Control ครับ เรื่องของการเอาไปวางบนเซิร์ฟเวอร์ เรื่องของ Docker ทำ Load Balance ไปจนถึงการทำ ซี ไอ ซี ดี แล้วก็โอ้เยอะนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งเอาละนะครับ ถ้าถามว่าดีไหม เนื้อหาโอเคเต็มสิบให้เท่าไหร่ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งจะซื้อมานะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ายังอ่านไม่จบนะ เพิ่งจะอ่านไปแค่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เปิดอ่านอ่านเล่นบ้างทำตามบ้างก็สี่สิบกว่าหน้าเอง ไม่ได้เยอะนะครับ แต่เอาละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสี่สิบกว่าหน้าผมสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไง ส่วนมากจะเป็นแนว ก็จะมีทฤษฎีสอดแทรกด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของการปฏิบัติด้วยนะครับ ผสมกันมา มีทฤษฎีมีหลักการให้เราเข้าใจว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร มีที่มาที่ไปเนี่ยยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการปฏิบัติ how to นะครับ ว่าทำอย่างไร เวลาพิมพ์ command พิมพ์คำสั่งว่าอะไรนะครับ แล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหน ในนี้จะบอกหมดเลยนะ แล้วผมชอบอย่างหนึ่ง เอา เอาดูหน้านี้ก็ได้ นี่คร่าวๆนะครับ จะประมาณนี้ อ่า ผมชอบอย่างหนึ่ง คือเขาไม่อธิบายเยอะแบบเป็นกิโล อธิบายจ๋า แล้วก็พาทำนิดหน่อย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เล่มนี้เนี่ย ตรงใจผมเลยนะครับ จะอธิบายนิดหน่อย อธิบายพอดีพอดีนะ พอดีพองาม แล้วก็พาเราทำ แล้วมาอธิบายเพิ่มอีก ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มัน มันอ่านแล้วมันไม่เบื่อนะครับ ภาคหลัง <laughs> เออบางหน้าเขียนโค้ดเยอะเลยก็มีนะ มีเขียนโค้ดนะครับ อ่า มี มีพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ทำ Zero Downtime ด้วย Swarm Cluster อะไรพวกนี้ มีมีหลากหลายนะครับ มีหลากหลาย โอเค เนื้อหาทั้งหมดก็ สี่ร้อยยี่สิบสอง หน้า ตีไปว่า สี่ร้อย แล้วกันตัด อันนี้ออกพวกสารบัญคำนำกับบทส่งท้ายนะครับ ตีว่า สี่ร้อย หน้า สี่ร้อย หน้า ราคา ห้าร้อย กว่าบาท ถูกมากครับ ถูกจริงๆ สีด้วยนะ เป็นสีด้วย สีทั้งเล่มด้วยนะครับ ถือว่าถูกจริงๆ โอเคนะครับ ใครที่สนใจด้านของ DevOps เนี่ย เดี๋ยวผมโชว์ไว้ตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็จับจองซื้อหาได้ตามร้านหนังสือยังมีนะครับ ยังมี ผมเชื่อว่าเล่มนี้น่าจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่วงการ Developer ให้ความสนใจกันพอสมควรนะครับ ทั้งกลุ่มที่คนเขียนโปรแกรมนะครับ สตาร์ทอัพ หรือว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นอาจารย์นะครับ ก็ลองเอามาอ่านดูนะครับ ตัวนี้เนื้อหา ผมว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้แหละกับงานนะครับ ซึ่งงานที่บริษัทผมเนี่ยก็จะมีการเอาโปรเจกต์ไปรันบนคลาวด์ก็จะมีการเชื่อมต่อกับ service ต่างๆนะครับ ซึ่งเล่มนี้ผมดูจากสารบัญนะ แล้วก็ผมก็เปิดคร่าวๆ ผมว่ามันตอบโจทย์งานที่ผมใช้อยู่ ลองดูนะครับ ได้เรื่องไงก็มารีวิวเล่าสู่กันฟังได้นะครับ เล่มนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีรหัสส่วนลด ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งสิ้นกับผู้เขียนและผู้ขายนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่ได้ไปรับสปอนเซอร์เข้ามา เขาไม่ได้มาเป็นนายทุนอะไรให้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ดีผมก็เล่าให้ฟังแค่นั้นเอง อันไหนดี อันไหนที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับ ก็มาเล่าให้ฟัง ส่วนจะซื้อจะไม่ซื้อ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็อยู่ที่ผู้ฟังจะไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็น developer คนหนึ่ง ผมมองว่าความรู้ด้านของ DevOps เนี่ย มันเป็นความรู้ที่เราคือแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบว่ารู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมมองว่ามันต้องรู้นะ มันเป็นความรู้ที่เราต้องรู้นะครับ เนี่ยผมก็เลยซื้อมาให้ทีมงานเอาไปอ่านไปศึกษา up skill ด้วย ผมก็อ่านด้วยนะครับ ก็อ่านด้วยกันยืมกันมายืมกันไป เอามาอ่านเล่นเปิดดูเล่นนะครับ การเรียนรู้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องอยู่กับมันไปอีกยาวไกลนะครับ ในวงการด้านด้าน tech เนี่ย ผมว่ามันมันมีมาตลอดองค์ความรู้ใหม่ๆ โอเคนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ อ่ะ ทิ้งท้าย เล่มนี้นะจ๊ะ DevOps เขียนโดย อาจารย์ด็อกเตอร์ณัฐโชติ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ พรหมฤทธิ์นะครับ บรรณาธิการพีระพล คะทาเจริญ สำนักพิมพ์ InfoPress นะครับ InfoPress นี่ก็จำหน่ายหนังสือสาย dev มานี่นานมากนะน่าจะเป็น ยี่สิบ ปีแล้วล่ะผมว่าคือนานมากนะครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนหัดเขียนโปรแกรมผมก็อ่านหนังสือ InfoPress มาเรื่อยๆนะครับก็แต่ก่อนก็มี InfoPress Witty Group อ่า Provision เค ที พี อะไรอีกประมาณนั้นนะครับ ก็มีหลายค่ายนะครับ ค่ายนี้ก็ถือว่ามีหนังสือคุณภาพค่อนข้างเยอะทีเดียว โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ